สวัสดีครับ Hroyrang สตูดิโอวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องข่าวที่มันกำลังมีไวรัลกันอยู่นะ มณฑลไท่กั๋ว อ่าเป็นการรีวิวของอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนคนหนึ่งนะมาเที่ยวประเทศไทย ซึ่งการมาเที่ยวประเทศไทยหรือว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศ ทุกคนก็มารีวิวกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่อันนี้มันมีทีเด็ดที่แบบเฮ้ยแม่งมีงี้ด้วยเหรอ ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ ไอ้เจ้าหนุ่มจีนเนี่ยมันสามารถที่จะพูดให้รู้สึกว่า เอ้ย อยู่ต่างประเทศเนี่ยทำยังไงให้เหมือนกับว่าเหมือนกับอยู่ในเมืองจีนเลย เออ แรกๆก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอดูดูไปแล้ว มันค่อยๆ เฮ้ย มา มันเริ่มเลยนะ บอกว่า คุณรู้หรือไม่อยู่เมืองไทยเนี่ย ถึงจะพูดไทยไม่ได้นะแต่ไม่มีปัญหาไม่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต เออ เอ้ย หรือว่าพูดภาษาอังกฤษงี้เปล่าวะ เอ้ย มันไม่ใช่ มันมีอะไรมากกว่านั้น เรียกได้ว่าเขาสามารถที่จะบอกว่าอยู่ต่างประเทศแล้วเหมือนกับอยู่ในบ้านเกิดก็คืออังกฤษอังกฤษไม่ต้องพูดภาษาจีนไปเลย ซึ่งเรื่องราวแค่หนึ่งวันที่เขาถ่ายคลิปนี่นะ มันทำให้รู้เลยว่า เฮ้ย มันอย่างนี้ประเทศไทยเราทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ เขารีวิวตั้งแต่เริ่มตอนเช้าเลยนะ ก็สามารถที่จะ เลือกแบรนด์จีนที่อยู่ในแอปเนี่ยได้แบบหลากหลายมากเลย อันนี้มันก็ ก็เป็นบริการที่ดีนะ เขาได้มีอยู่ในคลิปบอกว่าเวลาไปกินร้านอาหาร ร้านหนึ่งนะ ตอนเช้ามื้อเช้ามื้อแรกเลยนะบอก เฮ้ย แม่งเฮ้ย รสชาติเหมือนอยู่เมืองจีนเลยแบบเหมือนกัน เด๊ะๆเรียกว่าเหมือนกันเป๊ะๆแล้วพอพ้นจากมื้อเช้าแล้ว เฮ้ยแม่เดี๋ยวสั่งในแอปดีกว่า สั่งในแอปดีกว่า ยังไงรู้ไหมโอ้โห แอปแม่งมีแบบพรืดๆเนี่ย คือคือแม่งเอ้ยก็คือเหมือนอยู่ในเมืองจีนนั่นแหละ แล้วที่สำคัญ ไรเดอร์ที่มาส่ง แม่งพูดจีนคล่องปืออีก โอ้โห แม่งเริ่มแล้วไอ้ตรงนี้ก็ เอ๊ะ ภาษาจีนนี่แม่งเป็นภาษาแบบสากลไปแล้วเหรอวะ ตกตอนเย็นเฮ้ยไปกินหม้อไฟร้านเจ้าดังอยู่ที่อยู่แถวนั้น ก็เฮ้ย พนักงานทุกคนแม่งพูดจีนได้หมดเลย แล้วโอ้โหที่สำคัญอาหงอาหารรสชาติก็เหมือนกับอยู่ในเมืองจีนเป๊ะๆเลยเฮ้ย มาเรื่องราวมันก็เออบริการการปรับตัวของคนที่มาอยู่ประเทศไทยหรือว่าคนไทยสามารถทำอาหารได้เหมือนกับจีนพูดภาษาจีนได้แบบคล่องปือแบบนี้คนไทยเขาพัฒนาเก่งดีมากเลยนะเนี่ย แล้วที่สำคัญไอ้พนักงานที่อยู่ในไอ้ร้านหม้อไฟเนี่ย อธิบายขั้นตอนการกินเป็นภาษาจีนแล้วก็เหมือนกับประเพณีของคนจีนได้แบบแบบโอ้โหสุดยอดเลยอะเหมือนตัวจริงมาเลยเฮ้ยแบบนี้เป็นการที่แบบพัฒนามาได้ดีมากแบบนี้ใช้ได้ใช้ได้ สรุปแล้วตั้งแต่เช้าเย็นๆนี่มาโอ้โหแอปอาหารจีนก็มีเยอะแยะไรเดอร์ก็จีนก็มีด้วยเดินทางไปตรงไหนร้านอาหารจีน เอ้ย แม่มาเที่ยวเมืองไทยก็ได้ไปเห็นวัดไทยแต่ว่าเวลาอารมณ์การกินอาหารการพูดคุยเหมือนอยู่ในเมืองเมืองจีนเลยแบบนี้สบายสบายโอ้โหประเทศไทยนี่เขาแบบสามารถพัฒนาต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนได้แบบอย่างดีมากเหมือนอยู่ในเมืองจีนเลยสุดยอดอ้าวกินอาหารเสร็จแล้วก็ต้องไปช้อปปิ้งร้านขายของชำแล้วก็ร้านไอ้ซื้อของฝากของกินใช้ชีวิตประจำวัน แม่งไอ้ห่าคนเดินไปนะถ่ายภาพถ่ายนี่ชื่อร้านภาษาจีนตัวหนังสือภาษาจีนภายในร้านเป็นของที่แบบอยู่ในอยู่ในเมืองจีนทุกอย่าง ซึ่งไม่ไม่มีของไทยปนเลยสักอิดสักแอดเลยเฮ้ยแล้วสินค้าทุกตัวทุกอย่างเนี่ยมันมันไม่มีอย.เมืองไทยด้วยอะแล้วภาษาจีนล้วนๆเลยเฮ้ยแบบนี้ได้เหรอหรือว่าเฮ้ยแม่งเป็น freeport วะ duty free ของเมืองจีนเฮ้ยแต่แม่งมาอยู่ใจกลางเมืองหลวงนะซึ่งคนไทยไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้เลยเพราะไม่เคยเข้าพูดกับเขาไม่รู้เรื่องแบบนี้มันแปลกไหมพอคลิปนี้มันเป็นไวรัลออกไปทั้งคนไทยคนจีนเริ่มมาดูกันไอ้คนจีนที่มีญาติเป็นคนไทยก็ถามเอาเฮ้ยประเทศมึงมีอย่างนี้ทำไมมึงไม่บอกกูวะโอ้โหแอปสั่งของภาษาจีนที่เป็นแบบของเมืองจีนนี่นะแม่งเผลอๆแม่งจะเยอะกว่าร้านอาหารของไทยที่อยู่ในแอปสะดวกซื้อไอ้เอ่อไอ้แอป Delivery พวกนั้นซะอีก <laughs> แบบมันมันเป็นอะไรที่แบบน่าทึ่งมากเห็นคลิปนี้แล้วนะนึกถึงไอ้หมวยจีนที่มาเที่ยวเมืองไทยวะที่บอกว่ามีคลิปตำรวจนำหน้าแบบเนี้ยเอออะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเริ่มจะเห็นอะไรลางๆแล้วจนหลายๆคนที่เห็นคลิปนี้ก็เริ่มเป็นไวรัลกันเขียนกันว่าบางคนก็บอกโอ้สะดวกสบายเหมือนอยู่เมืองจีนแบบนี้นะใช้ได้คนจีนจะได้มาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆใช่ป่ะส่วนบางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่เมืองไทยมันเป็นมณฑลไทกัวเฮ้ยแม่งประเทศกูเว้ยมึงจะยกให้เป็นของเมืองจีนง่ายๆได้ยังไงแต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นบอกเลยว่าไอ้ร้านอาหารร้านค้าแถวนั้นแม่งคือแถวห้วยขวางแล้วมันเป็นร้านของคนจีนล้วนๆน่ะเงินทองที่มาเนี่ยแม่งจะกระเซ็นมาถึงคนไทยสงสัยแค่ค่าเช่าบ้านหรือเปล่าวะเออจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นชาวเน็ตหลายคนก็เริ่มสงสัยว่าเอ้ยแอป Delivery แม้กระทั่งไรเดอร์แล้วก็ร้านไอ้ของชำต่างๆเนี่ยมันถูกกฎหมายประเทศไทยหรือเปล่าเพราะว่าการขายของเนี่ยมันมีหลายอาชีพที่สงวนไว้เอาไว้เฉพาะคนไทยเออหรือว่าแม่งเป็นแค่ตัวหนังสือในข้อบทกฎหมายวะในการปฏิบัติจริงแม่งเฮ้ยไม่เหลือแล้วจากจีนเทาแม่งจะเริ่มเข้มขึ้นเข้มขึ้นพอมาถึงตรงนี้แล้วพอนึกถึงเรื่องไอ้เป็นเมืองจีนเหมือนกับสภาพของเหมือนกับประเทศจีน สมัยก่อนนี่ก็คือแถวเยาวราชจะมีวัตถุดิบเหมือนกับของประเทศจีนมาเยอะแยะใช่ไหม แต่ที่เยาวราชอ่ะมันก็ยังมีวางปะปนมีของจีนมีของไทยมีภาษาไทย ยังรู้สึกว่าเออมันคือไชน่าทาวน์ที่อยู่ในประเทศไทย แต่ที่ห้วยขวางเนี่ยในย่านที่แบบมีร้านของจีนเยอะๆเนี่ย แม่งเหมือนจีนเลย เหมือนประเทศจีนเลย ซึ่ง มัน มันพิลึกกึกกือที่ว่าร้านค้าที่แบบทุกอย่างเป็นของคนจีนได้เนี่ยอยู่ในห้วยขวาง แล้วก็ผอ.เขตห้วยขวางทุกอย่างที่อยู่ในห้วยขวางเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เขาทำอะไรกันอยู่ หรือว่าแม่งสองข้างเลย ฮะอยากจะรู้จริงๆเดี๋ยวเราต้องไปสืบค้นกันต่อไปห้วยขวางนี่นะฉายาใหม่ก็คือ New China Town ซึ่ง มันไม่ใช่ New แล้วมึงแม่งจะกลายเป็นอัคอัครมหาไชน่าทาวน์ไปแล้วข้อแตกต่างระหว่าง จีนเยาวราชกับคนจีนที่ห้วยขวาง มีอยู่ชัดเจนเพราะว่าคนจีนที่เยาวราชเนี่ยจะเป็นคนจีนที่อพยพมาอยู่เมืองไทยจริงๆนานๆจะอยู่กันแบบลักษณะว่า ลูกออกลูกออกหลานมาก็มี ผสมปนเปเป็นคนไทยเรียกว่าคือ คนจีนเชื้อสายไทย หรือไม่ก็คนจีนที่มาอยู่เมืองไทยนะ แบบ มีสัญชาติไทยจริงๆแต่ห้วยขวางมันไม่ใช่ มันเป็นคนจีนที่มาจากกลุ่ม ทุนจีนสีเทา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการอุ้มบุญมีอะไรต่างๆอย่างที่เคยแฉกันออกมาเยอะแยะ แต่ มันกับผอ.ที่ห้วยขวางกลับไม่รู้เรื่องไม่เห็นผอ.เขตไม่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่รู้เรื่องทำงงๆอ๋อเขาอาจจะมีนอมินีอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย มันจะต้องมีอะไรมากกว่านี้ ต้องเจาะลึกลงไปอีก พอลงลึกเข้าไปอีกก็ได้รู้ว่าคนจีนที่อยู่ห้วยขวางเนี่ยเป็นคนจีนที่ไม่ได้ พูดไทยแทบจะไม่ได้การสื่อสารเนี่ยก็จะกลายเป็นภาษาจีนทั้งหมด เรียกว่ากลายเป็น คนจีนที่มา ตั้งรกรากชั่วคราวอยู่ในประเทศไทยเสร็จแล้วก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆจนบางคนเนี่ย มีเงินทุนมากมายใหญ่โตขยายมากขึ้นเรียกว่ามันแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ไม่ใช่แค่ เป็นแบบเงินทุนน้อยๆนะมันมาแบบ เป็นแพ็กเกจเลยอ่ะเงินทุนที่แบบจะเช่าร้านตรงนี้ย้ายอยู่ตรงนู้นเปลี่ยนแปลงร้านนี้ง่ายหมด จะจ้างนอมินีอะไรก็ง่ายหมดแต่ส่วนผอ.เขตบอกว่าอ๋อเขามีการแต่งงานอะไรกันเอ่อก็เลยใช้ อ่านอมินีได้ ให้มาเป็นเจ้าของได้แบบ เอาช่องทางของกฎหมายก็ไม่สามารถจะเอาผิดเขาได้ เฮ้ย แบบนี้เหรอ แค่นี้เอง แล้วจะคนไทยจะทำยังไงวะ อาชีพไม่ต้องเหลือกันแล้ว อ่ะ ลงไปดูลึกต่อไปอีก ทำไมคนจีน ไอ้ยุคใหม่ที่จะมาเปิดร้านอาหารในประเทศไทย แล้วก็มาเป็นนอมินีเอาคนไทยมาเป็นชื่อเจ้าของแห่งเลย เผลอๆได้ค่าจ้างไปก็อิ่มหมีพีมันกัน ไม่ใช่แค่คนเป็นนอมินีเจ้าหน้าที่เท่านั้น ห้วยขวางอ่ะ มันอยู่ติดกับสถานทูตจีน การติดต่อสื่อสารเนี่ย มันก็ง่ายได้ ที่สำคัญมันสามารถใช้วีซ่าพิเศษเนี่ย แล้วก็มาแขวงอยู่ใน มาทำอาชีพอยู่ในเมืองไทยได้ ตรงนี้หน่วยราชการก็ยังไม่แก้ไขอย่างจริงๆจังๆ เคย เคยมีร้านอาหารที่เขาออกมาตอนนู้นมาพูดเนี่ย ก็ไปตรวจตรวจดูพักหนึ่งก็กลับมาเหมือนเดิม ที่เขาบอกว่าอาชีพของคนไทยจะไม่เหลือแล้ว เขาก็ทำร้านหม้อไฟอย่างเงี้ยเหมือนกันเนี่ยแหละ แถวนั้นร้านหม้อไฟมันเยอะ หมาลงหมาล่านี่เพียบเลย ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือทางห้วยขวางเนี่ยจะเป็นย่านอยู่อาศัยธรรมดา จะไม่มีคู่แข่งจากทั้งเมืองไทยทั้งอะไรที่ตั้งใจจะมาเปิด แต่คนจีนเนี่ยมันมี connection กับทัวร์จีนในพวกนี้มา ก็เลยมาเปิดตรงนี้ อ่ะ อันนี้เจาะไปถึงผู้อำนวยการเขตห้วยขวาง ก็คือนายไพฑูรย์งามมุก ผอ.เขตบอกว่าช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้เร่งรัดจับกุมมีการยึดทรัพย์อะไรด้วยนะ แต่ส่วนใหญ่นะก็จะเป็นนอมินีอย่างที่ว่านั่นแหละ ยังหาช่องทางเอาผิดเขาไม่ได้ แล้วผอ.เขตซึ่งดันไปเข้าใจไอ้พวกลงทุนนักลงทุนต่างชาติบอกว่าก็ได้มีการจับกุมบ้างอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าจะมาตั้งร้านขายของตรงนี้จะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง เฮ้ย จริงหรือท่านผอ.วิธีแก้ของผอ.เขตเนี่ยก็คือเอารายชื่อของนอมินีเนี่ย เอามารวบรวมแล้วก็ไปให้ตม.ตรวจซ้ำ <laughs> มึงเป็นนอมินี มึงก็รู้อยู่ มันก็ชื่อคนไทย แล้วไปตรวจ มันจะเจอเหี้ยอะไรวะ ไอ้ผอ.เขตนี่แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปตรวจเส้นทางการเงินของมึงละ โอ้โห ผอ.เขตได้บอกว่าหลังช่วงหลังๆนี่พยายามเข้มงวดมาแล้วนะ เพิ่งเพิ่งมาตรวจสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย และไอ้ก่อนหน้านั้นน่ะ ก็เงียบ พอมีข่าวทีนึงมันก็ตรวจทีนึง แม้บอกกระทรวงมหาดไทยได้มีคำสั่งมาแล้วให้ตรวจอย่างเข้มงวด ถ้าเข้มงวดจริงอ่ะ ทุกร้านที่เปิดเนี่ย ตรวจเส้นทางการเงิน แล้วก็ดูซิ ไอ้นอมินีเนี่ย มันเป็นใครไม่ใช่แค่ส่งรายชื่อไปให้ตม.ดูว่าใช่คนจีนหรือเปล่าไอ้ห่า มึงส่งชื่อคนไทยไปให้ตม.ตรวจ แม่งจะเป็นคนจีนได้ยังไงนะ ไอ้บ้า มึงต้องตรวจเส้นทางการเงินเลย นอมินีเนี่ยแม่งมีเงินจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเป็นนอมินีเป็นเจ้าของร้าน ไอ้ห่าไม่มีเงินเลย ใช่ไหม แค่นี้มึงก็รู้เส้นทางการเงินแล้ว ไอ้ห่านี่มีอะไรไปอุดปาก อุดหูอุดตาเปล่าวะ แม่งเอ้ย แค่ออกมานี่ เงินเต็มปากเต็มหูเต็มตามึง โอ้โห ผลงานดีเด่นของผอ.เขตตรงเนี้ยเขาบอกว่าเคยดำเนินการไอ้ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนจีนรายใหญ่อยู่ที่ห้วยขวาง อ้าว ของคนจีน อ้าว มึงก็รู้นี่หว่า บอกว่าไม่มีสลาก ความผิดแม่งแค่ไม่มีสลากอะ แล้วทำไมมึงไม่ทำการ ปราบปรามให้แบบ ต่อเนื่องอะไรมากกว่านี้ ตรวจเส้นทางการเงินเนี่ย ไอ้ห่าเนี่ยต้องให้กูสอนอยู่เรื่อยเลย ไอ้ผอ.เขต ผอ.เขตห้วยขวางบอกว่า ไอ้ธุรกิจชุมชน ไอ้แถวชุมชนแถวห้วยขวางเนี่ย ดีขึ้น เออ แต่ว่า ไอ้เรื่องสั่งอาหารผ่านแอปอะ มันก็เป็นสิทธิธรรมดาที่ใครๆก็ทำได้ ก็บอกแล้วไงว่าทุกร้านค้าทุกแอปต้องตรวจสอบเส้นทางการเงิน แล้วใครใครที่เป็นนอมินีเป็นเจ้าของคนไทย ก็ต้องไปตรวจสอบเส้นเส้นทางการเงินอีกทีนึง เออ เดี๋ยวแชร์คลิปนี้ไปให้ไอ้ผอ.เขตห้วยขวางดูหน่อย เอ้ย ชัชชาติ เอาไปชัชชาติดูบอกห้วยขวางนี่ยังไงวะท่านชัชชาติ บอกว่าไม่จะปราบโกงปราบโกงแต่ห้วยขวางดูผิดสังเกตนะท่านชัชชาติ สรุปแล้วเนี่ย ไอ้ร้านอาหารคนจีนที่ห้วยขวาง มันก็คือนอมินี ซึ่ง คำว่านอมินีเนี่ยแม่งก็หลุดออกจากปากผอ.เขตแม่งเองด้วย ออกข่าวทั่วเต็มไปหมด ก็คือเข้าใจ แต่ ไม่จริงจังในการแก้ไขปัญหาทำแบบรูปหน้าปักปะจมูก เรื่องนี้เราก็เอามาเล่าให้กันฟัง เผื่อเพื่อนๆมีอะไรที่จะมาเล่าว่า เฮ้ย แถวห้วยขวางเนี่ยเป็นยังไงมั่ง เห็นหลายคนบอกว่า เอ้ย หม้อไฟแม่งอร่อยเว้ย สึกอร่อยกว่าคนไทย แม่งก็เลยไปกินบ่อย คนไทยก็เสือกไปแดกกันก็ด้วย เออ มันก็เป็นธรรมดาของอร่อยๆ ใครใครก็ชอบกิน แต่ปัญหาของบ้านเมืองเนี่ย มันจะต้องให้มันถูกต้อง ไม่อย่างนั้นธุรกิจสีเทาอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเจริญเติบโตไปจนไม่เหลืออะไรแล้ว เออ ยังไงก็ฝากๆด้วยนะครับ อ่า คลิปนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ